Now I need to become someone. You deserve the best, but you left. Now my room's fucking empty. Once upon a time I was.
안녕하세요 วันนี้นะคะเราก็มากันที่สมุทรปราการใกล้ๆกรุงเทพเรานี่เองเนาะมากันที่บางกระเจ้าค่ะ ที่พักก็ของงิบไว้ก่อนนะ แต่บอกว่าตอนนี้เราจอดรถกันอยู่ที่วัดบางน้ำผึ้งนอกเนาะเราต้องจอดรถที่นี่ทุกคนแล้วเราจะต้องเดินไปหรือปั่นจักรยานหรือจะนั่งวินไปเข้าที่พักเนาะซึ่งตอนนี้อยู่หน้าวัดกันแล้ว เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเราจะไปด้วยวิธีไหนเพราะว่าของเยอะมาก ฉันขนอะไรมานี่คือมาแค่สองวันหนึ่งคืน ฉันแบกอะไรมาเยอะแยะ ทาดา ถึงแล้วค่ะตอนนี้อยู่กันที่พัก Bangkok Tree House จ้า นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะ เรากำลังจะไปชมวิวกันที่ริมแม่น้ำจ้า แล้วทุกคนจริงๆอ่ะสามารถนั่ง บี ที เอส มาได้แล้วก็มาต่อเรือข้ามฟากได้นะ เมื่อกี้แอบเห็นเรือข้ามฟากอยู่ด้วย นี่บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ตอนนี้นะ อันนี้คือหน้าที่พักของเราใช่ไหมทุกคน เขาก็จะมีจักรยานด้วยแบบให้เราเช่า ตอนแรกก็จะเช่าไปเพราะว่าจะไปคาเฟ่ทุกคน เห็นว่าคาเฟ่อยู่ใกล้ๆ แบบว่าพบรักนะคะ เดินไปนิดเดียวถึง เราด้วยความอยากปั่นจักรยาน อ๋อ ไม่ปั่นก็ได้จ้ะ คือเดินมาประมาณนับไปห้าสิบเก้า อ้าว ถึงแล้วจ้ะ พบรักบ้านน้ำผึ้ง <laughs> คือใกล้มากแม่ เดินมาแบบแป๊บเดียวจริงๆ นี่คือแค่จากตรงนี้นะ ถ้าได้ทางโค้งนั้นก็คือที่พัก <laughs> ไม่คิดว่าจะใกล้ขนาดนี้ โอเคเดินก็ได้เนาะ มาดูกันจ้าว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ระหว่างรอเราเช็ค เอ่อ เช็คอินเข้าใช่ไหม เราก็เลยจะมาหาอะไรกินกันก่อน ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรกันเลย น่ารักมากเลย หุยคาเฟ่เขาก็โอเคอยู่ หุยมันดูดีอ่ะ ดูสิ มันมีแบบนี้ด้วยนะ เอาไปถ่ายรูปกลางแบบแม่น้ำเป็นโต๊ะอย่างงู้น แล้วก็อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะทุกคน ซึ่งทางเข้าเขาก็จะเป็นเหมือนเราเข้าบ้านอะ นี่ก็คือโต๊ะของเรา เป็นเหมือนอยู่ในบ้านนะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นห้องแอร์นะ แต่ไม่รู้ว่าเปิดแอร์หรือเปล่า <laughs> แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นแบบว่านั่งแบบริมๆแม่น้ำอะไรแบบนี้ ฮ่อหิวมากเลย เดี๋ยวมาดูกันนะว่าสั่งอะไรกินดี
เออเออมันอีกอะ
โอ้โหกูจัดมาสองก้อนจุกๆแบตกล้องอีกสามก้อนจุก
เออมันมัน เราทีเนี้ยเออแล้วมันก็ไม่รู้ว่าเกี่ยว
เรามาถ่ายกันเลยนะ
อ๋อ
วันนี้นะคะเรามากินข้าวกับพี่อู๊ดเป็นต่อทุกคน
อะไรนะใครนะใครนะพี่อูดเป็นเต่า
พี่อู๊ดเป็นต่อ
พี่อูเป็นต่อ
ใช่มากขอบคุณนะคะ ให้โอกาสมาร่วมทานข้าวกับน้องจูน
ไม่ไม่ เป้อนันต์เป็ด ไม่ไม่เป้อนันต์
ครับผมขอบคุณครับ
เพิ่งเห็นว่ามีที่พักด้วยนะทุกคนอันเนี้ย แต่ว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร minimal minimal
มินิมอล
<laughs> ดูลิ้นมัน มินิมอลหน่อยนะ
เป็นเหมือนคล้ายๆแบบโฮมสเตย์เนาะ
ส่วนมากเหมือนเออเขาจะใช่โฮมสเตย์แล้วก็เหมือนแบบมีแบบเออเขาเรียกอะไรมีละครมาถ่ายบ่อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นแบบบ้านริมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยแกเลิศปังปังปัวปัวปัว ตึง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 เกี่ยวอะไรเนี่ยงง นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าที่พักแล้วค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซน Connecty Bar นะคะ จะมีเครื่องดื่มร้อนฟรี ไอศครีมฟรี แล้วก็น้ำเปล่าฟรีค่ะ ในห้องลูกค้าจะมีตู้เย็นอยู่แล้วด้วย แล้วก็จะมีน้ำเปล่าอยู่ ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มก็สามารถมากดได้จากตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
นอกเหนือจากน้ำเปล่าก็จะมีเครื่องดื่มร้อนตรงนี้นะคะ จะมีกาแฟ แล้วก็พวกโอวัลตินอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีไอศครีมอยู่ในตู้
อ๋อ
ส่วนนอกเหนือจากที่ฟรีจะมีราคาแปะอยู่ อันนี้ลูกค้าก็สามารถเอาไปได้เลยเหมือนกันค่ะ เซ็นใส่สมุดไว้แล้วก็ชำระเงินทีเดียวตอนเช็คเอาท์ค่ะ
ได้
ก็ห้องพักด้าน
ค่ะ
ลูกค้าจะอยู่ด้านในนะคะ ห้องหมายเลขห้าใช่ไหมคะ
นี่ ปังมาก มาแล้วจ้า
ของลูกค้าจะเป็นห้องหมายเลขห้านะคะ เชิญค่ะ
อืม
คีย์การ์ดจะอยู่ด้านขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ อุ๊ยห้องน้ำดีมาก ทุกคน อันนี้คือแบบว่าเป็น อ๋อ อันนี้คือแค่แบบมีชักโครก อันนี้เหมือนเป็นมุมนี้ ปังมาก มีตู้เย็นด้วย นี่อ๋ออันนี้คือห้องน้ำทุกคน มันเป็นแบบ outdoor อะ
ปัง
ปกปัง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันนี้เป็นแบบว่า เหมือนตากผ้าเบาๆ วิ บันไดคือแบบ
พี่เต้อยู่ข้างบนนะ
บันไดคือแบบ <laughs> คือว่าที่นี่เขาจะเน้นกระจกมากเลยอะเนี่ยทุกคนดูบันไดดิ มันเป็นแบบสองฝั่งแบบเนี้ย
สลัดขาฮะ
โอ้ยอันนี้คือที่นอน ปังมาก อันนี้ริมระเบียงของเรานะคะ ไม่พอ ชั้นสองไม่พอใช่ไหม คือมีชั้นสามอีกโอ้ยบันไดก็น่ากลัวอยู่นะ เดี๋ยวไปขึ้นไปดูชั้นสามดีกว่า
ข้างบนมีที่นั่งไหม
โอ้ยข้างบนมีที่นั่งค่ะ เขาจะมีเป็นเหมือนเต็นท์นะทุกคน อ๋อเป็นที่นอน โอ้ ปังมาก เนี่ยทุกคน แล้วมันอยู่กลางแบบ เหมือนใจกลางแบบ ป่าชายเลนอะ นี่ที่นอนให้ดู แบบนี้เลยจ้ะ อันนี้ก็มุมถ่ายรูปได้ ก็คือรอบๆเป็นป่า วิเราได้ห้องวิวดีอยู่นะ เนี่ยอันนี้ก็คือข้างห้องเราแล้วก็ข้างห้องเรา ทั้งหมดจะมีทั้งหมดสามชั้นนะ ตอนนี้นะเราก็มาเป็นคนซ้อนบ้างทุกคน ไปดูว่า จะถึงไหม
ถึงอยู่
ถึงอยู่แปลว่า
ไม่ถึงแต่คือยางแบนหรือเปล่าไม่รู้
อ่า แต่คืออะไรป้าตอนนี้เก่งเพราะอะไรปะมันไม่มีที่วางเท้าอ่ะทุกคน ต้องเก่งตูดเอา นี
ปั่นบน่ราวสะพานมาล่ะ
อ่า ทำเป็นเล่น เอาดิ ลองดู
<laughs> จะเลี้ยวแล้วเด้อ
เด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 เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ มาดูกันจ้า ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ตลาดบางน้ำผึ้งค่ะ ไม่สิ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง มีสองน้ำ ร้านที่หนึ่งอุ้ยใช้เราชนะได้ด้วย
ค่ะ วันนี้จะกินกี่ร้าน
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะ
เติมน้ำตาให้เต็มก่อน
คิดตังก่อน
อีกร้านที่สองอะไรจ๊ะ
ซื้อไปให้ เอ่อ กับแก้มทุกคนกับแก้ม ใช้อันนี้นะคะ สแกน จ้า เป็นกับแก้ม มันถูกดีทุกคน ถ้าไปซื้อแบบในแบบ Shopee อ่ะ น่าจะประมาณถุงละร้อยมั้ง อันนี้แค่หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาท
กินจนฟันห่างแล้วอ่ะ คิดดูว่าชอบไหม
แล้ว
เดินไปอย่างเงี้ยเออ
เราไปนั่งหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าค่ะทุกคน เริ่มหิวแล้วอะ ริมคลอง
น้อย
แล้วก็ เตี๋ยวห้อยขาห้อยจริงๆ
ได้อะไรจ๊ะ
เอ่อยางมัดผมค่ะ ปกติแล้วจะชอบไปขโมยเพื่อนที่ออฟฟิศ เพื่อนเราซื้อแล้วนะ <laughs> เราจะไม่ขโมย น่ารักมากนี่แบบ อินกับการเป็นแบบสีโทนเนี้ย ชมพูม่วง อ่า
เหมือนเสื้อเหรอ
ใช่ ช่วงนี้อิน นี่เห็นป่ะ ชมพูม่วง อันนะ
โอเค
อยากกินอะไรเย็นๆ แล้วน้องก็อยากหมุนอันนั้นน่ะ
มันเป็นไอติมอะไรอ่ะ
เป็นไอติมแบบมินิมอล มินิมอลเท่ากับว่าเล็ก
เล็ก
พี่เสียอะไรคะ
เป็นรูปไอติมก็คือได้
Sorry อะยัง อ้าว จริง <laughs> อด อดกะ สแกนคนละครึ่งใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ น่ารักไหมกราฟ ถ้าเรารอไปกินที่รถมันจะละลายไหม
ๆหลาย
มีใช่ไหม
แวะอีกแล้ว
เราเน้นแต่ของกินทุกคน
หมดเลยยังตังค์หมดยัง
ยัง เยอะแยะ ตัง
ดูดีเนี่ยเต็มไม้เต็มมือไปหมดเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะคะ อืม ขนมเบื้องกรอบมาก ได้ของมาเยอะเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นขนมเบื้อง ขนมปังแล้วก็ของกินระหว่างทางเต็มไปหมดน้ำแก้ฮวยน้ำลำไย น้ำทุกน้ำไอติม เยอะไปหมดเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีนี่ด้วย ตาดา น่ากินนะ แล้วก็ทริปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย